ว่า
ว้า
พี่มาเกะกะน้องมันน้องจะหัดเดิน
เดี๋ยวให้มันเดินได้ก่อนมันจะกระทืบหน้าเอา
มีน้ำป่ะ
โอ้ยหกลูกมามาแม่เอาให้กินมา
หมดหมด
มา โอ้ยหกหมด
แสบยิ่งไวๆเนี่ย โอ้ยตายลูกเลย
กินนมไม่หิวน้ำอ่ะ
อืมหิวน้ำ
หมดแล้วแม่เอาให้ใหม่ ไปไปหาย่าก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ กินนมแม่ อืมไปทางนู้นหาย่าก่อน เดินนู่น เอาใหม่น้ำใหม่
เอาโจ๊ะจริงจริงเอาโจ๊ะจริงจริงว้า เอาโจ๊ะจริงจริงเอาโจ๊ะจริงจริงอ่ะ กินขึ้น เอาโจ๊ะจริงจริงเอาโจ๊ะจริงจริงโจ๊ะจริงจริงโจ๊ะจริงจริงโจ๊ะโอ้
เอ้าล้ม
ย
ว้าอย่าบังน้องดิ
พูดรู้เรื่องไหมน่ะมันมึน
มาหม่ำน้ำลูกมา มา ตาม มาลูกมากินน้ำลูก อ่ะมามัม ลูกมา เออลูกมา
หัวร้อนไหมเนี่ย
มา
แม่แมมแม่แมมไปแมม
มาลูกมาอีก ลูกมา ลูกมามามัม เกะกะพี่เว้ย
มันออกหรือไงฮะ
ลูกมา
นั่นเล่นน้ำลายตัวเองเองนี่ ฮี
มามามา เอาขนมมาแม่แล้ว ไหนขนม